รุ่น7ปีชายชุดที่2ลู่1สารัตน์ศรีธรรมราชศึกษา ลู่2ธีรวิทย์ปิณสูรานนท์ลู่3อดัมภูเก็ตคันทรีโฮมลู่4สลิมอนุบาลนิรพลตะกั่วป่าลู่5ปิติพงศ์ว่ายน้ำจังหวัดกระบี่ลู่6รัตนันท์ศรีตาปีลู่7ศิรวิทย์ศรีธรรมราชศึกษาและลู่8มูฮัมหมัดฟาริสครูเกษตรนครศรีธรรมราช
Take your mark.
รายการที่148 กบ 50 เมตรรุ่น 6 ปีชาย ลู่2ปานวดี ปิณสูรานนท์ลู่3แสงภูมิเยาวชนชุมชนย่านการค้าเทศบาลนครตรัง ลู่4ธนนนท์ศรีธรรมราชศึกษา ลู่5สุรสิทธิ์ท่องเที่ยวและกีฬาพังงา ลู่6ปิตนูอนุบาล